สวัสดีค่ะวันนี้พรพามาดู Almera กันนะคะคันนี้เป็นสีแดงสดเลยแดงแบบแดงแป๊ดเลยนะ นี่เลยจ้าอันนี้เป็นลายขวางแบบเรียบๆนะคะสีจริงอย่างที่บอกนะคะเป็นสีแดงแดงสดคือสีจริงแบบร้อนแรงมากนะคะ สวยงามของเราเป็นงานทับของเดิมนะคะไม่ได้ลอกของเก่าออกแต่เวลาใส่อย่างเงี้ยถ้าตัวเบาะหน้าเนี่ยในบางรุ่นก็ต้องถอดมาใส่บางรุ่นสามารถใส่ในรถได้เลยนะคะ แต่เบาะหลังเนี่ยของเราต้องถอดมาใส่แบบนี้เลยนะช่างกำลังใส่อยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูอีกทีตอนที่ว่า เสร็จทั้งคันนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ Almera สีแดงสดนะคะสวยงามค่ะ นี่เลยนะคะสีนี้สวยงามมากเลยของเราเป็นหุ้มเบาะงานทับของเดิมนะคะประกันให้อีก3 ปีนะคะเป็นงานเฉพาะรุ่นค่ะหนังตัวหนานะคะจริงๆของเราเนี่ยใช้งานไม่ต่ำกว่า5 ปีนะคะ นี่เลยนะ จะไม่500ค่ะอันนี้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าหลังให้เรียบร้อยนะ คะสำหรับคันนี้มีเท้าแขนนะคะนี่เท้าแขนใช้งานได้ปกติงานทับก็จริงค่ะแต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะแก้วน้ำมีให้ใช้งานได้เหมือนเดิมปิดเข้าไปสนิทนะคะนี่เลยค่ะสำหรับใครชอบสีแดงนะคะอย่างนี้เลยค่ะสวยงามใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะคะไม่ต้องทิ้งรถไม่ต้องทิ้งเบาะค่ะสามารถสั่งซื้อแล้วก็วางมัดจำนัดวันติดได้เลยวันติดใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงนะคะหนังหนาๆเลยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ